Infinity จำหน่ายเกมแท้ ราคาถูก ซื้อง่ายได้ชัวร์สวัสดีค่ะ KNcrazy นะคะ วันนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox นะคะ กับพี่เต้ JK นั่นเองนะคะ
เยี่ยมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันใน map Run นั่นเองนะคะ เราจะมาวิ่งแข่งกันใช่แล้วมาวิ่งแข่งวิ่งแข่ง
รัน รัน รันอย่างเดียวนะฮะ
วิ่งแข่ง โอ้โหวิ่งไวปะล่ะ
วิ่งโคตรไวอะดูดิ
วิ่งไวปะล่ะวิ่งไวปะล่ะ
ไม่นักวิ่งตัวจริงต้องตัดหน้า
วิ่งไวมากโอ้ต้องกระโดดต้องกระโดดต้องกระโดดโอ้โหทำลายสิ่งกีดขวาง
ทำไมกระโดดแม่นจังวะ
ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับจังหวะนี้โอ้ไม่ใช่ค่ะ
โห
อันนี้มันแค่รอเฉยนะคะเดี๋ยวเราจะมาโหวต
แบบไหนดีเจ๊ City City
map กัน City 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 Medium นะอันเนี้ย
City
City อะ แสดงว่ามันจะยากขึ้นกว่า
ว้าว
Easy นะคะ เดี๋ยวเราลองดูแล้วกันเนาะว่าจะยากขนาดไหน
ตาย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 
ตายแล้วตายแล้ว
ผมบอกเลยว่าเกมนี้ผมเคยเล่นในโทรศัพท์นะครับเป็นอะไรที่เซียนมาก
จริงเหรอ
ใช่
โอ้เซียนมากๆเลยใช่เปล่า
มันเป็นในโทรศัพท์นะครับสำหรับน้องคนไหนอยากเล่นไปพิมพ์นะครับรัน2 สนุกสนุก
อืม
no power up power up คือไม่มีกล่องเหรอ
โอ้ไม่มีกล่องก็คือจะยากขึ้นนั่นเองิเอาดิเอาดิ
เอาด เอาดิ วิธีเล่นก็แสนง่ายนะครับคลิกซ้ายเพื่อใช้ power up นะครับส่วน กระโดดก็
ใช่กระโดดกับ space bar ค่ะ
ตึกๆถ้าเกิดกระโดดขึ้นแบบรัวๆก็กดปั๊บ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 อย่างเงี้ย่
ใช กดรัวๆนั่นเอง
มาแล้วครับผม
เฮ้ย
ตอนนี้ผมอยู่อันดับที่ 1เจ๊
มาแล้ว
ไปแล้ว
หนึ่งก็หนึ่งกันทุกคนน่ะ หลบรถแป๊บหนึ่งว้า
ตื้อดื้อตื้อดื้อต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 ื้อดื้อตื้อตื้อตื้อ
วตื้อ ตื้อตื้อตื้อโอ้โฮพี่เช้าให้หวานบอกเลยว่าขวัญกระโดดเนี่ยอ้ายฉันไม่ชอบแบบเนี้ยฉันไม่ชอบแบบเนี้ย
ตื้อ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 เอ้ย
ตื้อดือตื้อดือตื้อตื้อตื้อ
คีย์บอร์ดจะพัง
เอานมชนเอานมชนตื้อโอ๊ยกระโดดผิดอื้อฮือกระโดดชนนี่แบบชีวิตเปลี่ยน
รอด้วย ตื้อ ตื้อตื้อตื้อ โหที่3 แล้วว่ะเคเอ็นอยู่ข้างหน้าผมเนี่ย
ตึงตืดตึงตืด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 โอ๊ยขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว <chuckles> เสียงคีย์บอร์ดแต่ละคนอื้อฮือโอ๊ย JK อย่าแซงเขา JK อย่าแซงเขา JK อย่าแซงเขา
ไปแล้วจ้าไปเร็วไปเร็วที่หนึ่ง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 แล้วที่หนึ่งแล้ว
JK อย่าแซงเขา อุ๊ยที่หนึ่งของพี่เว้ย
ที่หนึ่งแล้วที่หนึ่งแล้วที่หนึ่งแล้
JK อย่าแซง JK อย่าแซง
ว ที่หนึ่งแล้วที่หนึ่งแล้วที่หนึ่งแล้วไปแล้วจ้าไปแล้ว
JK ที่หนึ่งของพี่ที่หนึ่งของพี่
ไปแล้วครับไป
JK โอ๊ยโอ๊ยติดติดติดโอ้โฮหน้าติดเสาไฟเลยอะโคตรแย่อะ
ไปแล้วครับผมไปแล้ว
JK ที่หนึ่งของพี
ตื้อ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 ผมโอ้ยผมนี่เล่นเกมอะไรก็โหดเจ้วันนี้
่ <giggles> โอ๊ย JK ไม่นะ JK ไม่นะที่หนึ่งของพี่
ไปแล้วครับ โอ้โหผมห่างโคตรไกลอ่ะ
ห่างไกลตรงไหนแค่นี้เองขึ้นแล้วดิรัวๆ JK ที่หนึ่งของพี่
โอ้ย
<giggles> โอ๊ยโดนแซงแล้วอะ
เอาแล้วครับเอาแล้
JK ที่หนึ่งของพี่เอาที่หนึ่งมาโอ๊ยที่สามแล้วอะตอนเนี้ย
ว เอาแล้ว ชนะแล้ว
ชนะแล้วเหรอ
อุ้ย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 ชนะอยู่ชนะอยู่
ไม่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  เร็ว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 
จิ๊บจิ๊บอ่ะ
speed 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 เร่งเร่งเร่ง
ชนะแน่นอน
โหอะไรวะ
เรียบร้อย
ไม่เอาดิโอ้โฮได้ที่สามอะ
อุ้ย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  ดูเวลผมด้วยเจ๊ผมเวล1อ่ะเนี่ย
<chuckles> แพ้ JK ได้ไงวะ
KN น่ะ ดู
เวล1เหมือนกันแหละ
ดูนี่ คำป้ายนี่อยู่ข้างบนสุดเลย
อ้าวเขาอยู่ที่3ไม่ใช่หรอ
<laughs>
ขี้โกงเขาเข้าก่อน
ที่สามเหรอ
เนี่ยเห็นว่าของพี่เข้าก่อนดูสกอร์พี่ดูสกอร์พี่93กับสกอร์น้องข้างบน85แล้วทำไมพี่ไม่ได้อยู่บนแท่น
ไม่ใช่ 85 85มันน้อยกว่า93ไง
เฮ้ยจริง
เออ
ไม่ใช่เยอะ
ว้าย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 
<laughs> หน้าแตกหน้าแตกรอบหน้าขอแบบมี
โอ้ KN
power นะ
KN
ขอมี power
ก็ได้
อยากมี power
ถ้า power คือมันอยู่ที่ดวงเราด้วยนะถ้าเกิดเราได้ของดีๆอ่ะอย่างเช่น
ก็ใช่ไง
เป็นโล่ป้องกันอย่างเงี้ย
ก็ใช่ไง
ก็คือจะสบายเลย
ก็ดีไง
แต่ถ้าเกิดแบบได้พวกระเบิด
ก็สวยไง
พวกกับดักนี้สวยใช่
ไม่เป็นไรไม่สวยเราไงคือเราวางไว้ให้คนอื่นโดนได้
กูจะแบบฟ้าผ่าตัวเองตาย
โคตรแย่ JK ขี้โกงว่ะ เออ JK ขี้โกงอ่ะอี
โกงบ้าอะไรเสียงคีย์บอร์ดผมมันตึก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 
ขี้โกงมากเลยอะ
จะพังแหล่ไม่พังแหล่เลยเนี่ย
ทำไมเราถึงตัวบึกขนาดนี้เฮ้ยด่านนี้ forest forest
ดานนี่ Forest Easy ระดับ Easy น่าจะพอดีมือผมอยู่
ใช่เปล่า
เพราะผมโหดมากเจ๊ ผมโหดมากเลยจริงๆ
ใช่เปล่าเฮ้ยคะแนนมันเริ่มเทไปฝั่งนู้น โอเคค่ะ
แน่นอน Forest มาแล้ว
ตอนนี้ forest น่าจะมาแล้วนะคะ
Longevity เหรอใช่ไหมอ่านถูกไหมวะ
ใช่ใช
<laughs> Longevity
่ gravity
แม่ผมเก่งนะเนี่ยผมเก่งนะเนี่ยเจ๊ผมหลับตาอ่านเลยเนี่ย
แรดได้อีกนะ JK นะ
มาดูกันนะครับว่าผมกับพี่ขวัญแข่งกันแค่2คนพอไม่นับโอเคป่ะ
คนอื่นไม่นับเหรอ
เออเราแข่งกัน2คนพอ
ได้
ว่าใครได้ที่1กับที่ 2
JK ได้
เออ
ต้องที่1ให้ได้ถูกไหมแย่งที่1กันถูกปะ
ก็คือใช่เรามีที่1กับที่2เท่านั้น
โอเค
<laughs>
<laughs> ตอนนี้ JK นำไป1แต้มแล้วนะคะเดี๋ยวพี่ขวัญจะตีตื้น
KN ไม่น่ารอดหรอก ใช่ครับผม
JK ให้ได้
โอ้ยผมนี่อยู่ในน้ำลึกเจ๊
รอบนี้พี่ขวัญต้องชนะบอกเลย one
ดูผมกระโดดเปิดตัวมาเรียบร้อยแล้ว
go
ต้องกระโดดเปิดตัวด้วย
ไปแล้ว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 ไปแล้
มาแล้วครับมาแล้วเราต้องกระโดดข้ามไปก่อนปึ๊บปึ๊บอุ้ยกระโดดข้ามกล่องชิบหายแล้วอุ้ยอะไรวะ
ว ไม่รู้อ่ะไม่รู้คืออะไรเหมือนกันมันเป็นแบบที่ดูดอ่ะ
โอ้ตายแล้วจังเนี่ยอุ้ย
ทำไมพี่ขวัญกระโดดสูงจัง ว้ายโดนเห็ด เฮ้ยมีคนแซงไปเรียบร้อยน้องสองน้องซองน้องซุงแซงไปเรียบร้อย
เห็ดไงเห็ดมันทำให้เด้งดึง
น้องซุงแซงไปเรียบร้อย
วางกับดักแกล้งเพื่อน
โอ้ยโดนกับดัก
อุ้ย ยัง
วิ่งเร็ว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 
ถึงจะแซงผม เจ๊ห่างผมแค่นี้เองนะ
ไหน
ข้างหลังเนี่ย เหรอ
JK จบแล้วพี่อยู่ที่3 นะเธอต้องรีบแซงขึ้นมาให้ได้
ยัง โหยังอีกไกล ยังอีกไกล
ไม่งั้นเธอแพ้แน่ อุ้ยไม่โดนกล่องเสียดายมากค่ะที่ไม่โดนกล่อง
จัดไปครับจัดไปครับ
โอ้โห
จัดไปครับทำไมกระโดดสูงจังวะ
โอ้โห โอ้ นั่นดิ ได้กล่องมาแล้ว
เจ๊รอด้วย
ได้กล่องมาแล้วได้กล่องมาแล้ว ได้กล่องมาแล้วใช้เลยใช้เลย
รอผมด้วย
อุ้ยติด
รอด้วยรอด้วยรอด้วย
เอ้ยเอ้ยอ๋อเราติ๊กกระโดดสูงมาไงมันก็เลยกระโดดสูงมากเลยมันก็เลยเล่นยาก
รอด้วย รอด้วย อ๋อ
โอ้โห เล่นยากจริงกระโดดสูงอ่ะ นี่แน่วางกับดัก JK <laughs>
ไปแล้วจ้าอุ้ยโคตรเกลียดเลยแม่ง จะโดนแซงแล้ ว
เย่ตอนนี้ที่2 แล้ว
KN น่ะ
แซงน้องซุงไว้ที่เรียบร้อยโห
ไม่ไหววะ โหตอนนี้ผมสู้เจยากว่ะเจแม่งถนัดด้านนี้จริงๆ โอ้ยล้ม
แน่นอนค่ะ แต่ว่ามันวิ่ง่ช้ามากเลยอะ
โอ้ที ห้าแล้วเนี่ย
<laughs> JK <laughs> ได้ที่2
เกือบที่โลแล้วอ่ะ โอ
ได้ที่ 2ค่ะ
้ ไม่ที่ห้าเลยอ่ะดูสิ
ตาดาดาตา ตาดาตาแสดงรอบนี้พี่ขวัญก็ชนะ
หนึ่งเท่าหนึ่งเท่าอยู่
JK
อันนี้ต้องเป็นรอบตัดสินหรือเปล่ายังดิ
ตาดาดาตา ตาดาดาตาเล่นไปเรื่อยๆแหละ ประมาณเอา
<laughs> สัก
3หรือ 4
3ใน 2 4ใน2 4ใน3อ่ะ4ใน 3
4 ใน3หมายความว่ายังไงได้4คะแนนก่อนเนาะ
ใช่ใครได้4ก่อนชนะไปเลย
โอเคได้
มา
ตาดาดาตา ตาดาดาตาเฮ้ยอันนี้ไชน่าทาว
นี่เราต่อให้1-1 อยู่ ไชน่าทาวน์ครับผมประเทศจีนเนี่ยเราจะไปเที่ยวประเทศจีนไง
ไชน่าทา ว ใช่แล้ว
ระดับพรีเมียมด้วย ไม่ใช่พรีเมียมดิ
มีเดียม มีเดียม <laughs> พรีเมียมนั่นมันของแบบของแร
<laughs> มีเดียม <coughs> นะระดับ medium ผมก็ medium นะฮะผมก็ชนะไปตางแล้วเนี่ย
มีเดียม
easy เจ๊เขาเก่งไง
<laughs> รอบนี้ JK ไม่มีทาง
Q
เอาคิวก็คิว
Q Q total ใช่ไหม
ฆ่าได้เยอะเหรอเราจะชนะเหรอหรือไง Pick the mode you want to play next
ไม่ก็ เหมือนแบบ Chinatown
Get a kill get the most kill to win อ๋อต้องเก็บกล่องสีแดงแล้วก็
Tower
เอาใช้ฆ่าคนให้ได้เยอะที่สุดคุณถึงจะชนะ
อ๋อ
เออฮะ
โอ้นี่ไงมีคิวอยู่ข้างล่างด้วย
เห็นปะมันจะมีคิวใช่
ใช่แล้วก็มีเวลา
เอ้ย
อุ้ย
กล้องโอ้โหจบแล้วจบแล้วจบแล้วชีวิต
ระเบิดค่ะ รู้แล้ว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 เล่นยังไง
จบแล้วชีวิตเคน
ระเบิด
โอ้โหทำไมไม่ได้ของอ่ะเอ้าล้ม
หนึ่งศพหนึ่งศพหนึ่งนัดหนึ่งศพเลยหนึ่งนัดหนึ่งศพเลย
เอ้ยทำไมขึ้นช้าจัง
หนึ่งนัดหนึ่งศพหนึ่งนัดหนึ่งศพ หนึ่งนัดหนึ่งศพครับ ระเบิดระเบิดระเบิดตรงนี้
เออฆ่าไปแล้วฆ่าไปแล้ว
เดี๋ยวนะของต้องมีของกันเดี๋ยว ผมยังไม่ได้ของเลย
เราฆ่าไปแล้วเราฆ่าไปแล้วเราฆ่าไปแล้ว2ศพ JK
ของศพเองเลย อย่าง JK บ้าอะไร JK อยู่นี่
อ่ะ JK ไม่โดนอะไรเหรอเมื่อกี้
ไม่โดน
อุ้ยโคตรแย่อะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ย โดนฆ่า โดนฆ่า
เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ยกงจักรเห็นกงจักรเป็นดอกบัวซะงั้น
เห็นกงจักรเป็นดอกบัว ไปกุ้งจัดไป
ตื้อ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 
เออตายไปหนึ่งศพ อ้าว JK ตายสองศพเลยเหรอ
โอ้ย ใช่โอ้ย ล้มรัวๆเลยผมอ่ะ
ตายไปหนึ่งคนค่ะ
มีคน ยิงผม
ไปขึ้นแล้วขึ้นแล้ว นั่นแหละต้องเล่นดีๆใครฆ่าได้เยอะแล้วจะโอ้โหโอ้โหโดนฟ้าผ่า โอ้โหโดนฟ้าผ่า
ยิงหน้ามัน
อุ้ยอุ้ย เราไม่มีคนนำหน้าเราไม่รู้จะโอ้ย ยิงใครดิยิง JK ได้ไหมไม่ยิงไม่ได้
เรียบร้อย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก
อุ้ย ดันกระโดดเลยกล่องอีกโอ้ my gosh
จะเคลียร์ไปไกลแล้วตามฝันแล้ว
โอ้ย JK
จ้า ไอ้เคน เฮ้ยผมโดนสะดุดฝันเมื่อกี้
<laughs> เราไม่ได้ทำอะไร เรายังไม่ทำอะไรเลยนะโอ้ยโดนสะดุดฝันอีกแล้ว
ตื้อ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 
โอ้ย JK เข้าก่อนแน่เลยอ่ะเมื่อกี้ผล JK speed เร็วมากอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ไม่รู้ว่าใครได้ค่าเยอะที่สุดนะคะมาดูสกอร์กันดีกว่า
ผมฆ่าได้5ตัวมั้ง
อุ้ย
โอ้
เราชนะ JK อ่ะเราฆ่าได้10ตัว
อ้าวโอ้โห
วู้ฮู้
ผมฆ่าได้5ตัวเอง
วู้ฮู้
ผิดหวังนะฮะผิดหวังมากๆเลย
พี่ขวัญ 2แต้มแล้วนะคะ
อันนี้ผมต่อให้นะฮะต่อให้
ต่อให้จริงเปล่า
จริงแน่ดอเจอตานี้ของจริง
จริงจังเกมมิ่งกะ แต่งตัวตรงไหนอะ
ขอหมดดีๆหน่อย
แต่งตัวตรงไหนอะ
กดที่ร้านค้า
อ๋อร้านค้า
แล้วก็เลือกคอส นี่ไง
costume
นี่ผมเป็นผู้ชายได้นี่
อ๋อมันให้ใส่ได้แต่มันไม่ใช่ตัวเราไงแต่งคริสตัลบ้างดีกว่าไหม
คริสตันมา
ถ้ำเป็นถ้ำคริสตัล
คริสตันเคิร์ฟ ใช่ไหมเคิร์ฟ
ใช่ cave ไม่แน่ใจว่าอ่านว่า curve หรือ
เคิร์ฟ
cave ที่มันหมายความว่าถ้ำ
อ่านยาก yes sir
Yes sir
yes sir ไม่ใช่ yes sir เสียงเจ๊ไม่ได้อะเสียง
Yes sir Yes sir
normal ธรรมดาเถอะ
Yeah sir
<laughs> normal เถอะขอละ
<laughs> โอเคโอเค normal JK มันฆ่าคนไม่ได้ไงนี่แหละ
ผมไม่ค่อยนี่ไงผมเป็นพ่อพระไงผมฆ่าใครไม่ค่อยเก่ง
กาก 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 โอ้ยพ่อพระหรือฆ่าคนไม่เป็นมันแน่ฮะ
ผมพ่อพระนะครับ
JK มันกากค่ะน้องๆคะ
ผมพ่อพระครับผม
<laughs> ใช่เปล่า แน่หรือ
ใช่ใช่
แน่หรือ ตอบสิ
<laughs> แน่ส
ไม่ตอบแน่สิล่ะ
ิ
<laughs> ก็รออยู่ว่าอะไรจะตอบ
มาแล้ว
มาแล้ว go วู้ฮู้
ไป คริสตัน
โอ้คริสตัลสวยจังเลยนี่โอ้โหคริสตัลแบบสุดยอดเลยนี่
มาที่หนึ่งต้องเป็นของเราครับ ที่หนึ่งต้องเป็นของพี่ที่หนึ่งต้องเป็นของพี่แต่จดหมายนี้ต้องเป็นของใคร
ของพี่จ้า
บอกฉันหน่อยได้ไหมหัวตีปกอง
พี่ไม่ได้เก็บกล่องด้วยประเด็น
ใช่เราโมวิ่งกันไง
ไม่มันกระโดดไม่ทันด้วยกระโดดก่อนก็เลยไม่ได้เก็บอันนี้เลยได้เก็บแล้วอันนี้เลยได้เก็บแล้วหู
เอ้ยกระโดดหนีกล่อง
speed speed
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
ตอนนี้นะคะเคนทิ้งห่างโอ๊ยโดนใครทำยาพิษใส่
เคนรอด้วย
ล้มเลย
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
อุ้ย JK แซงเขาเหรอ JK อย่าแซงเขาเล่ย
ใช
JK โอ้โหเกือบตก โดนแน่ใครแซงฉันโดนแน่ไม่โดนเหรอเมื่อกี้
ปัดจัดไปด้วยไม่โดนไม่โดน มีคริสตัลพอดี
<laughs> โคตรเจ๊
ระบบป้องกันมาแล้วจ้า
นี่แน่ วางไว้แล้วนะคะไม่รู้ว่าจะโดนใครค่ะ
มีระบบป้องกัน
ไม่ใช้เหรอระบบป้องกันน่ะ
เอ้ยจ้าเอ้ยจ้า
อุ๊ยอุ๊ยลืมเก็บกล่อง
โดนเหยียบตายไปเรียบร้อย
<laughs> ลืมเก็บกล่อง โคตรแย่ อุ้ยขึ้นยากมาก
โอ้จะแซงไอ้สามตัวหน้านี้ยังไงดีวะเนี่ยอุ้ยฟ้าผ่า
อุ๊ย โทษทีนะรอดมาพอดีอ่ะใช่
เจ๊แซงผมเหรอ
เขาอยู่ที่3แล้ว JK
ทำไมเจ๊เป็นคนอย่างนี้วะ
โอ
เจ๊อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
้ JK กากไง
เจ๊ เจ๊
อะไรเหรอ
เจ๊
เราเข้าเส้นชัยแล้วนะ
เจ๊ โอ้สามตาแล้วดิ
<laughs> ใช่
อะไรวะชนะตาแรก ไม่เฟี้ยวเลยอ่ะ อะไร
ชีวิตมันด
นี่มันเคนตัวปลีอม
ชีวิตมันดี
เคนตัวจริงต้องกากกว่านี้
จริงเหรอ เนี่ยแหละเคนตัวจริง
ไอกระดูกมันได้ที่หนึ่งแล้ว
ไทยกระดูก
ไม่ไว้ไอกระดูกไม่ได้
อ้าวได้ที่ 3อ่ะ แต่ไม่เป็นไร อย่างน้อย JK ก็ได้ที่4
What the fuck
เย้
<coughs> ตัวผมมันยิงไปไหนแล้ววะเนี่ย
ตอนนี้ พี่ขวัญ3แต้มแล้วใช่ไหม
ใช่
พี่เต้1แต้มนะคะ อีกรอบนึงถ้าพี่ขวัญชนะเนี่ยค่ะ ก็จะถือว่าพี่ขวัญชนะ แต่ถ้าพี่เต้ชนะก็แข่งกันต่อนะคะ
ไม่มีทางครับ
จนกว่าใครจะได้4 แต้มนั่นเอง
ไม่มีทาง รอบนี้ JK จะไม่ยอมเด็ดขาด
ดึง รอบนี้ต้องชนะนะจ๊ะ JK ไหนบอกว่าเคยเล่นมาก่อนไง
เล่นในโทรศัพท์ไง
มันก็เหมือนกันนั่นแหละ โอ้โห
นี่ผมมีหมวกนะเจ๊เจ๊มีหมวกยัง
เดี๋ยวหาซื้ออะไรใส่แป๊บ
สวอมสวอมสแวม
สวัมสเวม
สวอมสวอมหนอนหรือเปล่าด่านหนอนสเวิร์มสวอม
ไม่ใช่ไม่ใช่ อย่าอ่านเลยผิด
สวอม
<laughs>
มันเป็นหนอนเจ๊ด่านเนี้ย
มันไม่ใช่ มันแค่เป็นรากต้นไม้แค่นั้นเอง รู้จักคำว่ารากต้นไม้ไหม
ทำไมเจ๊ต้องพูดอย่างนี้ด้วย
normal แล้วกันนะคะกระโดดสูงไม่ค่อย
normal
ชอบเท่าไหร่
normal normal ใช่ใช่ใช่
อ่อนให้พี่เต้เขาหน่อย เดี๋ยวพี่เต้เขาจะแพ้อีกนะคะ
นี่มีความสุขนะชนะผมแล้วมีความสุขไง
<laughs> ชนะ JK เรามีความสุขอะค่ะโหยตื่นเต้นตื่นเต้น
มา
<chuckles>
คุณหมอครับผมมีปัญหาด้านโพรงจมูก
จริง
ผมต้องการรักษาด่วนในขณะนี้
หรือคะ คุณกรุณา
กับผมหายใจไม่ค่อย
เผยจมูกของคุณให้อีฉันดูมาแล้ว
ออก
<chuckles> ไม่เล่นแล้ว <chuckles>
ผมมั่นใจว่าจมูกของผมใหญ่กว่าคุณ
ไปแล้ วอุ้ยโอ้โห
โอ้โห โมคุย
รากไม้บอกเลยว่าว้ายรากไม้ว้าย
กระโดดกระโดดไม่สูงกระโดดไม่สูง
ไปแล้วฉันมีจรวดฉันมีจรวดมาฝากโอ้โหรากไม้มันแบบ
ไปเร็ว เจ๊ที่อะไร
โอ้โหมากอยู่ที่หนึ่ง
โอ้โห เซ็งไงวะเนี่ย
รากไม้รากไม้โอ้โหรากไม้โอ้ยวิ่งวิ่งอ่อนให้ JK หน่อยดีกว่าปะโอ้ยตอนนี้เราอ่อนให้ JK ดีกว่าปะ
แหม แหมอ่อนนี่เจ๊เกียดีกว่าว่า
เราอ่อนให้ JK ดีกว่าเดี๋ยวเราจะยืนรอที่มันยืนรอไม่ได้อ่ะ
จริงๆเลย แหมอย่ายืนรอเลย
อ่ะยืนรออ่ะยืนรอไปไปไป JK <laughs> แล้วอ่อนให้ JK ไง
<laughs> ยืนรอ โคตรดูถูกกันเลยอ่ะ แซงผมไม่ได้อ่ะ
อ๋อ JK กระโดดให้มันพอดีกับร่างไม้สิลูก
โอ๊ย
โอ้ยอ่อนให้ JK อ่อนให้
ใครมันทำ
JK เอาตัวพี่ตกมาอยู่ข้างล่างอ่ะ JK นำหน้าไปยัง
ผมที่3อ่ะ
อ๋อเจอกันอีก <laughs> เจอกันอีกแล
ไปแล้วจ้าไป้แล้วจ้าไปแล้ว
วเจอกันอีกแล้วอ่อนให้ JK อ่ะอ่อนให้
อ่อนใช่ไหมอยากอ่อน
JK แป๊บนึง
อยากอ่อนใช่ไหมอยากอ่อนนักใช่ไหมฮะอยากอ่อนนักใช่ไหม
ใช่
ไม่กระโดดสูงใช่ไหม
<laughs> ไปดิอ่อนให้อยู่เนี่ยโอ้โหไม่กระโดดเลยเนี่ยอ่อนให้
โอ้
JK เนี่ย
โคตรหยามอะครับพี่ขวัญเขาหยามผมมากเลย
โอ้ไปเลย JK ไป หยามยังไง JK
โอ้ย
อ้าวติดเหรอมาเร็วมาเร็วมาเร็วอ่อนอยู่อ่อนอยู่อ่อนอยู่ไป
จะอ่อนทำไมล่ะเฮ้ยอ่อนทำไมจะหยามทำไม
<laughs> อ่อนให้ JK ไง <laughs>
บ้าไปแล้ว
มันจบง่ายไปพี่ขวัญไม่ชอบอ่ะเออมันต้องมีอะไรให้แบบนะโอ้โหตอนนี้ JK เก่งมากเลยชนะพี่ขวัญได้
หมั่นไส้ใช่
<laughs>
ผมนี่หมั่นไส้พี่ขวัญมากเลยนะครับตอนนี้
โอ้ยไปซื้อบ้างดีกว่า JK ซื้อดอกไม้หมอพี่ขวัญซื้ออะไรดี
อ่า ใช่ ผมซื้ออะไรดีวะเฮ้ยมีหมวก
มันมีประมาณนี้เหรอ เอาสโนว์ดีกว่า
เฮ้ยทรงผมโคตรเท่เลย ทัน
ตอนนี้เป็น 3-2 นะคะเอ้ย JK ใส่ทรงผมอะไรอะ
อ้าวดูทรงผมผมด้วยให้เกียรติทรงผมผมด้วยจะดูถูกผมเนี่ยฮะ
ทรงผมน่ากลัวมากอะ
ล็อกสตาร์รู้จักเปล่า
น่ากลัวมากอะไหนอะมันไม่เห็นให้กด
เนี่ยรีบไปซื้อวิ่งมาออกข้างนอก ยังไงมาแล้วมาแล้ว ตื้อตื้อ
equip เอ้ยน่ารัก พี่ขวัญชอบน้ำแข็งนะคะก็เลยแบบอยากซื้ออะไรที่มันดูเป็นน้ำแข็งน้ำแข็งหน่อยตาสุดท้ายขอเป็น
นี่ทรงนี้เท่
snow ได้ไหมพี่ขวัญซื้อ map แป๊บ พี่ขวัญซื้อ
<laughs>
map แป๊บเนี่ย snow ซื้อแล้ว buy now เร็วซื้อแล้วเออซื้อแล้วเรียบร้อยนะต้องแบบนี้นะถ้าไม่มีแบบนี้นะ
บายนาว 9
ตบหัวแตกอะ
8 แหมแต่สุดท้ายยังชนะผมเหรอตอนเนี้ย1 0
แน่นอนตานี้บอกเลยว่าไม่อ่อนข้อให้ JK หรอกค่ะ อันนี้พี่ขวัญต้องชนะค่ะนี่เฮ้ย
จัดมาเจ๊ เรามาวัดกันว่าคีย์บอร์ดไหนวะ
นี่จริงด้วยเป็นแมปของเรา เราจะเอาเป็นแบบ normal ดีกว่านะคะเราจะไม่แข่งกับทีมเดี๋ยวเผื่อไปอยู่ทีมกับ JK ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเราจะไม่ชนะ
เดี๋ยวเราไม่ชนะด้วยนะ ทำไมพี่ขวัญเขาดูถูกผมขนาดนี้เขาเอาความมั่นใจแบบนี้มาจากไหน
แน่นอน เอาดิ JK ตานี้ฮึดสู้ให้ได้ดิ <chuckles>
ได้เจ๊ได้ ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
ตื้อเย่จริงด้วยเป็นด่านหิมะที่พี่ขวัญซื้อมาเมื่อกี้เป็นหมู่บ้านหิมะนั่นเองนะคะ Snow Village
รอดูครับรอดูเลยนะครับทุกคน
เดี๋ยวรอดู JK โหดเลยนะคะน้องๆ มาเร็ว
ไปแล้วครับจังหวะนี้
Go อุ้ยไปก่อนเลยอุ้ยลืมเก็บกล่อง
จุ่มฟ้าผ่าฟ้าผ่า
ว้าย JK นำไปแล้วพี่ขวัญอยู่ที่6เลย ช่วยช่วย ช่วย <laughs> เราไม่น่าดูถูกเขาเยอะเลยนะคะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวพี่ขวัญจะแซงไปให้ได้นะคะโอ้ยบอกเลยแค่นี้ชิวๆชิวๆ
ยากอ่ะบอกเลยว่ายากอ่ะ
โอ้ยอยู่ที่5โอ้ยตายแล้ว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  โอ้ยตายแล้ว ตายแล้วใช้ก่อน
เอ้ยขึ้นดิ
ใช้จรวดไปแล้วแซง JK ไปแล้ว
ยังเสียกันเหรออ๋อฟ้าผ่าตาย
เอ้ยโดนฟ้าผ่า พี่ขวัญกดแบบรัวมาก
เอ้ยเจ๊รอดูที่เจ็ดแล้วกู
โอ้ย
ไม่
โอ้ย สู้ๆหา item ดีๆอ่ะต้องให้ได้แบบ item พวกพุ่งอ่ะมันถึงจะได้
โดดเลยเทียมตลอดเลย
เออบางทีมันชอบโดนเลย item อ่ะ อุ้ยไปแล้วบอกแล้วจังหวะนี้มันเป็นด่านของพี่
จังซี่มันต้องถอนจังซี่มันต้องถอน
<chuckles> จังซี่มันต้องถอนอู้อู้
นาทีอะไรแล้ว
ที่สอง
อ้าเราจะแซงยังไงเนี่ย
จะแซงยังไงไม่รู้โอ๊ยโอ๊ยโดนแซงโดนใครแซงมา
เฮ้ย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 โอกาสมาอยู่
เฮ้ยต้องได้ที่หนึ่งดิ ต้องได้ที่หนึ่งดิ
โอกาสผมมาแล้วโอกาสผมมาแล้ว
ต้องได้ที่หนึ่งดิ
โอกาสกูมาแล้วโอกาสกูมา
โอกาสมาแล้วเหรอไปเร็วไปเร็วไปเร็วเฮ้ยใครแซงมาแล้ว <chuckles> โดนแซงโดนแซงทางโค้ง โดนแซงสองคนสามคนแล้วเนี่ย เร็วเร็วเร็ว คีย์บอร์ดพังก็วันนี้แหละ <laughs> จะได้ซื้อคีย์บอร์ดกันใหม่นะคะ <chuckles> โอ้ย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 
ชิบหายแล้ว หายแล้วครับตอนนี้ชิบหายแล้วครับ
JK อยู่ไหนโอ้ยโดนช้าอ้าวอยู่ที่3อ่ะ
อยู่ที่หกอะเจ๊
<laughs>
ที่ห้าอูที่เจ็ด
JK แพ้เหรอ JK แพ้เหรอ
ครับผมเกมนี้ผมก็ขอยอมพี่ขวัญนะครับ ยอมแบบไม่
<laughs> วา
ต้องการเลยครับ
ย
ยอมครับผม
วา ย
ยอมได้ปะล่ะยอมได้ไหม
โอเคค่ะวันนี้นะคะพี่ขวัญก็เป็นผู้ชนะพี่เต้นะคะถ้าเกิดน้องๆอยากให้พี่ขวัญกับพี่เต้มาแข่งกันอีกนะคะอย่าลืมกดไลค์ให้ถึงเท่าไหร่ดี 3,000 พี่ขอ 3,000 นะ
3,000 ได้3,000ได้3,000 ก็ได้
3,000 นะคะถ้าเกิดน้องๆกดไลค์มา 3,000 เดี๋ยวเราจะมาเล่นต่อนะคะมาแข่งกับพี่เต้ต่อเนาะโอเคค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะขอขอบคุณพี่เต้มากๆเลยนะคะที่มาเล่นกับพี่ขวัญนะ
ได้ครับผม ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> โอเคค่ะบ๊ายบายนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
<laughs>
Subscribe ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
บ๊ายบาย